เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Peak Drift กันอีกไม่เช่นเคยนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็อันนี้คือเกม Peak Drift ผมก็คือจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนแนะนำเกมนี้มาครับผมก็ถ้าคิดว่าก็น่าจะเป็นเกม drift นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับผมแล้วก็เสื้อสวยมีหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะแล้วก็มาจุบคู่กันดีกว่าครับผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมคนเท่โอเคครับผมอ่าตอนนี้เราคือเราอยากเหมือนจะยังไม่มีรถเลยนะครับผมตอนนี้ผมคือเลือกอ่าตอนแรกใช่ไหมครับพอเข้ามาปุ๊บมันจะให้เลือกด่านนะครับผมด่านก็คือจะมีอย่างนี้นะครับผมนี่กด play นะฮะแล้วก็ผมเนี่ยเลือกด่านไอ้นี่มานะครับด่านนี้เมื่อกี้คือด่าน The Pit นะครับผมอ่าผมขอลองเอาด่านนี้ก่อนแล้วกันครับผมแบบง่ายๆก่อนนะฮะแบบทดสอบระบบนะฮะ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าเสียงมันเบาอะ เสียงมันเบาหรือว่าอะไรวะ input input ต้องเป็นไมโครโฟนโลโลโลโอเค <laughs> แต่ว่าไม่ได้พูดหรอกนะครับตั้ง <laughs> ตั้งไว้นะโอเคผมเรามีเงินอยู่ สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมเราซื้อคันไหนได้บ้างนะครับผมคันนี้คืออ๋อคันนี้คือฟรี S S สิบห้า คือฟรีอันนี้ สามห้าศูนย์ Z นะครับผมก็ หมื่นห้าพัน อันนี้ซื้อได้นะแต่ว่าผมว่ามันเอ่อมันอาจจะพอๆกับคันนี้ว่ะผมเอาคันนี้มาก่อนแล้วกันอ่าตอนนี้คือเราซื้อแล้วนะครับผมเฮ้ยทำไมไม่มีเสียงวะทุกคนอ๋อผมผมปิดหูฟังอยู่ <laughs> โอเคนะเสียงมาแล้ว <laughs> ทุกคนน่าจะได้ยินแหละแต่ผมอะไม่ได้ยินเองนะครับผมเออเพราะผมปิดหูฟังอยู่มันเป็นไอ้นี่ไวเลส <laughs> นะครับผมมาหูไม่รู้เสียงดังไปเปล่าทีนี้อ่ะผมเบาให้เหลือสักประมาณยี่สิบห้าแล้วกันนะครับผมมาดูกันว่าเกมนี้มันอ่าเป็นยังไงครับผมเรื่องของการ drift นะฮะระบบ drift กด space bar อ่ะคือลงกด space bar คือลงนะครับแสดงว่าเกมนี้แบบดึงอ๋อกด shift คือดึงเบรกมือนี่นะครับกด shift คือแบบดึงเบรกมือนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย ปึ๊บโหแล้วมันก็ซ้ำกับไอ้นี่ดิวะซ้ำกับล็อกเมาส์อ่ะมันก็ซ้ำกับล็อกมุมมองฮะการดึงเบรกมือเพราะนั้นเราอ่านี้เราอาจจะอ่าล็อกมุมมองออกนะครับผมนี่ซึ่งมันจะได้ไม่ไม่แบบว่าไม่ทับตอนเราดึงเบรกมืออะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> นี่นะครับผมโอ้โหการ drift ก็ค่อนข้างที่จะดีนะเออดีแต่ว่าคือแบบคือ drift ไม่เก่งไงนะฮะไม่เราลองไปด่านอื่นดีกว่าด่านนี้มันมันแคบนะครับผมนะโดยการกดที่นี้เฮ้ยตังขึ้นไวมากนะครับตังขึ้นไวมากคือแป๊บเดียวก็ได้แบบรถคันสุดท้ายนะครับผมผมว่าคันแรกมันก็อาจจะ drift ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมอ่าผมลองเอาสักด่านสองดาวดีกว่าด่านนี้ดีกว่านะครับผมเออด่านนี้ก่อนแล้วกันแบบชิลๆก่อนเออมันสามารถแต่งได้ด้วยนะเนี่ยเออมันสามารถแต่งได้ด้วยนะครับอ่าพวงมาลัยขวานะครับผมอันนี้เป็นพวงมาลัยขวาเนี่ยผมลองแต่งดูสักนิดนึงดีกว่าว่าแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม paint นะฮะอุ้ยสวยว่ะเฮ้ยคือแต่งสีคือสวยเลยนะครับผมเออแต่ เอส สิบห้า เนี่ยผมชอบสีเหลืองนะครับเอ่อเท่าไหร่วะเท่าไหร่อ่ะโอ้โหห้าร้อยแล้วก็กระจกนะกระจกดำแล้วกัน อีกห้าร้อยหูแพงเลยเนี่ยสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ก็ดำดิครับ select ปุ๊บอ่าแล้วก็ hood ขอลองเอาเป็นดำโอเคดำก็สวยเออนะครับอ๋ออันนี้คือถอดถอยพวกนี้ได้โอ้โหดูเครื่อง <laughs> โอ้โหก็จะเฟี้ยวเลยนะครับผมอันนี้เฮ้ยเอาเรื่องว่ะมาเราแต่งนี้เสร็จก่อนแล้วกันอันนี้คืออะไรเอ้ยเดี๋ยวสปอยเลอร์สปอยเลอร์ดำปุ๊บซื้อก่อนปุ๊บโอเคซื้อแล้วนะครับอันนี้คืออะไรวะไม่อ๋อเป็นโช้คโช้คเหรอโช้คน้ำเงินดีกว่านะครับปุ๊บน้ำเงินน้ำเงินโอเคเรียบร้อยแล้วก็สปริงนะครับสปริงสปริงเอ่อสปริงสีแดงแล้วกันนะครับเอ่อสปริงสีแดงโอ้ไม่ค่อยเห็นนะมันไม่ค่อยเห็นนะแล้วก็ล้อนะครับผมล้อเนี่ยเอ่อ drift เนี่ยอาจจะผมอาจจะเป็นล้อขาวนะครับเออเอาเลยแล้วกันซื้ออีกรอบปุ๊บโอเคนี่คืออะไรวะสีน้ำเงินคืออะไรคืออะไรอ๋อเครื่องเครื่องตรงนี้เป็นเครื่องนะครับผมโอ้โห อุ้ยแต่งฝาเครื่องได้ด้วยอืมเล็กเล็กเอาเดี๋ยวฝาเครื่องสีแดงทำไมมันขึ้นอย่างนี้วะแป๊บนึงนะโอเคอันนี้คือซื้อได้แล้วโอเคครับผมอันนี้อะไร piping อะ piping piping คืออะไรวะอ๋อตรงนี้ไปไปครับเอ่อยังไงดีวะทองเหรอทองทองเหรอนี่เหรออย่างนี้เหรอ <laughs> คืออย่างเงาอ่ะดูดิคือโคตรจะเงานะครับผมนะเออลองมาเล่นกันดูครับผมใครแบบชอบ drift น่าชอบนะเกมนี้ <laughs> แต่คือผม drift ไม่เก่งนะครับก็คือเข้ามาแบบไอ้นี่นะเข้ามาให้ดูเฉยๆนะครับผมโอเคแต่งตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม body kit เรามาดู body kit โอ้โหโอ้โหโคตรเท่เอาดิครับเอาดิครับเออเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมีแบบว่ารีวิวคันอื่นมาด้วยครับผมเออผมจะไปฝึก drift มาก่อน <laughs> อันนี้คืออ๋อเอาเอาฝาเครื่องออกได้ด้วยนะครับผมเออผมว่าผมเอาใส่ไว้ดีกว่านะฮะเออก็ใส่อยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ bumper เนี่ยเอาหูเอาออกได้ด้วย bumper ก็เอาออกได้ intake intake อ๋อ intake คือลองเปิดตรงนี้เราถึงจะเห็นนะฮะนี่ไงเป็นสีนะสีอะไรดีวะสีเหลืองสีแดงสีแดงดีกว่าเออสีแดงโอ้ฟรีด้วยอันนี้ฟรีนะครับอันนี้ฟรีสปอยเลอร์นะครับเอาสปอยเลอร์ออกได้ผมเอาไว้แล้วกันนะเพื่อความแบบเท่นะครับโหจัด fitment ได้ <laughs> เออ drift มันต้องยังไงวะ drift อะแต่ว่ามันไอ้นี่ว่ะมันไม่ให้ดูนะครับไม่ให้ดูอะเราคือเราแบบดูไม่ได้เหรอนี่ offset front เหรอผมอ่าให้มันออกมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องกดดูเหรอไม่ได้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอันนี้ <laughs> what what ผมต้องทำไงวะเอาลองงี้ไปเลยดิเดี๋ยวมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะเอ้าอะไรวะนี่แบบงงงงแต่ว่าขอเอาแบบกลางๆไว้ก่อนเผื่อมันจะออกมาให้นะตอนออกเกมไป <laughs> เอออันนี้ก็คือเอาเตี้ยไปแล้วกันเฮ้ยถ้าเป็นรถ drift ก็ประมาณนี้ก็ได้นะ select modification ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่เห็นได้เลยวะงงว่ะนี้ใครรู้ว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม บี โอ วี นี่คืออะไรวะอ๋อเสียงอ่าเอาดิครับเสียงแบบเทอร์โบนะครับหวานหวานกันเลยทีเดียวล้อ ที อี สามเจ็ดเฮ้ยมี ที อี สามเจ็ดด้วย ที อี ดีกว่าปะล้อยอดฮิตอะนะครับ ที อี เลยละกัน ที อี สีขาวนะครับอ่าแล้วก็ Piston Pro Formula ผมขอเป็น Formula เลยกันหูเหลือหมื่นสองว่ะตังแต่ว่าตังหาง่ายครับ drift ไป drift มาน่าจะได้แล้วนะโอเคลองออกไปดูกันก่อนดีกว่าปะว่าเป็นยังไงนะครับผมในรถของเราปุ๊บ offset เอานี่มันออกมาแล้วนะฮะผมแต่งมั่วๆนะฮะโอ้แต่ว่าข้างหลังเนี่ยคือต้องออกมาอีกเยอะเลยนะครับผม <laughs> ข้างหลังคือต้องออกมาอีกเยอะนะครับอ่าขอเข้าไปแก้หน่อยกันนะครับผมนะแต่ว่าข้างหน้าคือโอเคละ ปึ๊บเฮ้ย อือหืออุ้ยชนชน หูแต่โมเดลคือสวยนะมันทำสวยนะครับเป็นอันนี้ใช่ไหม fitment rear offset ก็เท่าๆกับข้างหน้านี่แหละประมาณนี้กันแต่ข้างหลังเอาให้มันเยอะกว่าหน่อยนึงอ่ะประมาณนี้โอเคลองดูครับออกไปดูมันไม่มีแบบ preview ให้ดูนะครับเออเลยมันเลยแบบยากในเรื่องของ offset ตรงนี้นะครับผมนะเอ่อนี่ เอส สิบห้า เราโอเคยังโอเคนะเฮ้ยใช้ได้อยู่นะเอาอะไรวะแต่ว่าขอหน้าออกหน้าออกหลังออกหน่อยนึงยังไม่ได้วะเอานี่มันขึ้นแล้วทุกคนดูดิเห็นปะมันได้แล้วเฮ้ยโอ้กว่าจะได้งงงงนานนี่ออกมาละเมื่อกี้เหมือนมันอาจจะบั๊กก็ได้นะครับผมเออล้อหลังเนี่ยออกมาประมาณนี้เลยกันทีนี้เหรอความสูงความเตี้ยป่ะนี่ camber น่าจะแบะนะล้อแบะอ่าประมาณนี้กันกำลังสวยนะครับกำลังสวยเออใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเคปะเรียบร้อยนะครับโอเคเราลองออกไปดูกันดีกว่าว่ารถเราเนี่ย perfect หรือยังนะครับผมนะฮะชึบปุ๊บมาโอเคเปิดไฟตัว L ป่ะโอเคใช่เปิดไฟตัว L แล้วครับผมอ่า เหมือนตามหลายๆเกมนะครับ โอ้ยตอนนี้ตอนนี้เราก็ลอง drift กันก่อนดีกว่าครับอ่าหู drift ยากว่ะ drift ยากอยู่นี้ นะครับคือถ้าใครเก่ง drift เนี่ยต้องต้องมาลองดูนะก็คือมันจะ drift อย่างเงี้ยแบบปกติเลยแหละ <laughs> โอ้ย คือแบบ ยังไงวะเนี่ย drift โคตรยากหรือว่ารถเราแบบไม่ไม่เทพวะ โหคือตังขึ้นรัวมากนะโหคือต้องฝึกอะคือระบบระบบ drift ผมว่ามันเหมือนมันเหมือนจนแบบว่า drift ยากอะเออนะครับผมอันนี้สำหรับผมนะเหมือนจนแบบ drift ยากเลยอะ <laughs> นะครับผม ชึบโหคือต้องฝึกกันแบบนะพอสมควรเลยอะแต่ว่ารถรถมันเฟี้ยวนะเออ รถมันเฟี้ยวเออทุกคนก็เออลองเข้ามาเล่นดูนะผมใครที่ชอบ drift แต่คือผมผม drift ไม่เก่งไง <laughs> นะครับเออนะฮะ ผม drift ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบว่า ยากนะเกมนี้คือยาก <laughs> ขอไปฝึกแป๊บโหคือยากมากนะครับผมเออก็อยากให้ทุกคนแบบลองมาดูนะว่าแบบว่า drift กันได้ไหมนะครับผมเพราะระบบมันค่อนข้างจะเหมือนนะเออระบบการ drift อะนะฮะเออ คือเราต้องแบบฝึกอีกเยอะเลยอะผมนะแค่ผมนะเออเพราะผมไม่ค่อยได้ drift นะครับผมเออแบบเกมพวก drift จริงๆอะนะเอออันนี้คือแบบ มันเหมือนพวกอะไรว่าเกม Assetto Corsa ที่ผมเคยเล่นนะครับผมมันจะ drift แบบยากๆอย่างนี้เลยนะลองโดนัทให้ดูก่อนละกัน โดนัทนะ อันนี้ก็โดนัท โดนัทก็ได้อยู่ โดนัทมันไม่ค่อยยากนะครับผม ชึบ แล้วก็ออกปุ๊บ drift ออกปุ๊บ อ่า เอื้อ แล้วก็ชน <laughs> อย่างนี้นะครับผม หูต้องลองว่ะ ทุกคนต้องลองว่าแบบความยากของมันเท่าไหนนะ เออ แต่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะ drift กันเก่งอยู่แล้วนะครับผม เออ แค่ผม drift ไม่เป็น drift ไม่เก่งเท่านั้นแหละนะครับผม ต้องแบบ ต้องไปฝึกอีกนานอยู่นะครับ drift เออ ไม่ใช่แบบว่ามันจะเล่นได้เลย <laughs> นะครับผม แต่ว่าโมเดลคือสวยมากนะครับผม เออ เดี๋ยวผมขอเก็บตังค์แล้วก็มารีวิวแบบคันอื่นๆให้ดูนะผม เออ แล้วก็ไปขอฝึก drift คลิปหน้าอาจจะโหดแล้วก็ได้ เออ ตอนนี้คือหลุดๆไปอยู่ <laughs> รอดูคลิปหน้าครับผม อาจจะแบบเก่งนะ ขอฝึกมาก่อนแล้วกัน <laughs> มันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เออ เดี๋ยวแบบ แบบอีกสักสองสามปีนะ เอาแบบคมๆเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็แบบมั่วๆไปก่อนนะฮะ ชึบ คือมันไม่ได้ drift เหมือน Driveworld นะ Driveworld คือ drift ถ้าแบบเทียบกับอัน อันเนี้ยคือ Driveworld คือ drift ง่ายไปเลยนะครับ Driveworld คือแบบกระจอกไปเลยอะ การ drift นะครับผม เออ Driveworld คือนะ ง่ายไปเลย แล้วก็ Drift Paradise ก็ง่ายกว่านี้นะ เออ Drift Paradise ที่ผมแบบเคยเล่นนะครับผม อันนี้มันจะเหมือนแบบว่าเกม เกมแบบใน Steam ด้วยอะ Assetto Corsa นะครับผม ที่ผมแบบ แต่ตอนนั้นผมใช้พวงมาลัยเล่นด้วย มันก็เลยแบบ เออ นะ ยาก <laughs> ยาก ไม่รู้ว่าพวงมาลัยกับคีย์บอร์ดอะไรยากกว่ากันนะครับผม แต่ที่ผมเคยใช้ก็ผมใช้คีย์บอร์ด เอ้ย ผมใช้พวงมาลัยนะครับผม เออ นะ ในการ drift <laughs> แล้วก็แบบฝึกได้แป๊บเดียวก็พอ <laughs> นะครับผม คือมันยากมากแล้วก็ต้องใช้เวลา ใครแบบท้อ ท้อเร็วก็แพ้ไปนะครับผม <laughs> อย่างเช่นผมนะครับ แต่ว่าเราจะมาฝึกกับ Roblox แทนนะครับผม ผมว่าถ้า drift เกมนี้ได้อะ เกมอื่นคือชิลเลยนะ ผมว่านะ เออ ถ้า drift เกมนี้ได้เกมอื่นคือแบบซาบุยอ่ะ ซาบุยก็คือสบายนะครับ <laughs> หูถ้าจะ drift ตามทางตอนนี้คือยากอยู่อะนะ แต่ว่ามันก็ฝึกได้แหละนะครับผม <laughs> ลองดูลองดูลองเข้ามาดูนะครับผม เออ ลองเปลี่ยนด่านดูสักนิดนึงดีกว่านะครับ เออ ด่านเนี่ยผมจะลองเอาเป็นด่าน เอ่อ difficulty นี่ลอง ลองด่านแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ เออ ด่านง่ายๆ ชึบ โอเค <coughs> หูแต่รถคือมัน รถคือสวยมากนะ แล้วก็เสียงคือ เสียงคือดีอ่ะ เสียงคือแบบ นะครับ เสียงคือเกม drift แบบอย่างแท้จริงอ่ะ นะครับผม เออ ผมว่าต้องหาด่านโล่งๆอ่ะ เข้ามาฝึกนะครับผม แบบว่าด่านที่ไม่มีทางอ่ะ เออ เข้ามาฝึกเรื่องของการ drift ก่อนแบบให้มันฟรีสไตล์ไปก่อนนะครับ เออ อย่างเช่นด่านนี้ก็คือโล่งอยู่นะตรงเนี้ย ได้อยู่นะด่านเนี้ย เออ แล้วก็มาฝึก drift ก่อน <laughs> แบบคุมมันให้อยู่ก่อนนะครับ แล้วแบบ แล้วแบบค่อยไปด่านพวกนั้นได้ เออ นะครับผม ก็ถ้า drift เป็นอ่ะผมบอกเลยมัน มันค่อนข้างจะมันนะครับ หรือว่ารถคันแรกมันจะ drift ยากกว่ารถแบบคันอื่นๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมต้องลองดูคลิปหน้าๆครับผม เออ ผมจะลองซื้อคันอื่นมาดูนะครับผมว่ามันอาจจะ drift ง่ายกว่าคันนี้หรือเปล่านะครับผม เออ นะ ตอนนี้เริ่มจะมึนหัวกันหรือยังครับ <laughs> เออ เราคุม drift ก่อน เราต้องแบบฝึกคุม drift ให้ได้อะนะครับผม เออ เราค่อยไปด่านอื่นๆนะครับ คือผมพยายามแบบไอ้ถ้าแบบไอ้เนี่ยผมพยายามกลับกลับมาแล้วนะแบบถ้า drift ไปฝั่งฝั่งขวาไหมผมก็จะรีบรีบกดเอ่อรีบกดเลี้ยวซ้ายอ่ะ ครับเพื่อให้รถมันแบบไม่เสียการแต่ว่าเนี่ยคือมันมันปัดแบบมันไปไวอยู่นะครับเออ รถมันหนักอ่ะเหมือนรถมันหนักอ่ะ เนี่ยคือผมกดดูล้อนะครับล้อคือมันไปอีกทางแล้วนะครับผมอุ้ยชนเสาปึ๊บคือเราต้องไวกว่า หูอันนี้ก็อันนี้ก็ช้าไปนะ อันเมื่อกี้ก็กดกดต้านมันช้าไปปึ๊บโอเคปึ๊บโอเคเลี้ยวตรงนี้ ปึ๊บคันเร่งอะไรคือเราต้องแบบเราต้องเล่นมันเป็นด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยผมเล่นไม่เป็น เฮ้ยกด V สามารถเปลี่ยนมุมมองเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ แล้วคือแอนิเมชันคือทำดีเลยนะครับ เฮ้ยคือเฟี้ยวบางทีอย่างเงี้ยจะเล่นง่ายกว่า <laughs> ใช่เปล่าวะ เฮ้ยดูดูตรงเกียร์ดิ เฮ้ยเกิน เฮ้ย ตรงเกียร์คือแบบ โคตรเอาเลย <laughs> เฮ้ย เกียร์คือเกียร์มันเปลี่ยนด้วย ดูดิเกียร์สองใช่ไหมมันก็เปลี่ยนเกียร์หนึ่งนะมันเปลี่ยนกลับนะครับผมเฮ้ย คือแบบอย่างโหด นะครับตรงเกียร์คือเปลี่ยนแบบ อย่างเอาเรื่อง <laughs> เฟี้ยวอ่ะตรงนี้นะครับผมเฟี้ยวที่สุดเลยแล้วผมที่เคยมีมา <laughs> ครับอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเรารอดเฉยไม่ชนเฉย ปึ๊บ อย่างนี้โอ้โหอันนี้คือไปแล้วนี่กด V นะครับผมกด V เปลี่ยนมุมมองนะฮะโอเคครับผมสำหรับเกม Peak Drift ก็มีประมาณนี้ผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีหลายสีหลายสไตล์เลือกกันเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเข้ามาตำเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะครับผมใครสาย drift เนี่ยคือต้องห้ามพลาดเกมนี้คือแบบโหดกว่า Drift Paradise ก็เกมนี้เลยนะครับผมเป็นเกม drift ที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้ว <laughs> แบบเหมือนอ่ะคือคือมันเหมือนที่สุดเท่าที่ผมเจอมานะ คือ Drift Paradise ยังไม่ยังไม่ขนาดนี้นะครับเออ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ